มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าของเดือนมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝนก็ยังพรำๆอยู่นะแต่ก็ไม่ค่อยไม่แรงเท่าไหร่ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า สืบต่อจากเมื่อวานเมื่อวานได้ลงลึกไปถึงเรื่องของกรรม นะว่า กรรมตามสนอง นะพูดถึงกรรมให้ผลทันควันให้ผลต่อมาให้ผลต่อต่อมา แล้วได้อธิบายไปจนถึงกรรมไม่ใช่ของใครไปจนถึงที่เรียกว่าเราไม่ได้ทำกรรม เราทำกรรมคนอื่นทำกรรมหรือทั้งเราทั้งผู้อื่นหรือกรรมเกิดลอยๆว่านั้นไม่ใช่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิด แต่กลับมากรรมทั้งหลายพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่ อาศัยกันและกันเกิดขึ้นนะ วันนี้เราจะมาลงลึก ให้ทราบถึง กรรม แต่ละขั้นตอนอะไรเรียกว่ากรรมอะไรเรียกว่าแดนเกิดของกรรมและกรรม มีประการต่างๆไปจนถึงวิบากของกรรมไปจนถึงการดับของกรรมไปจนถึง หนทางดับไม่เหลือของกรรมให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบกัน จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่ห้าได้พูดถึงเรื่อง ว่ากรรมที่คนทั้งหลายหรือกรรมที่บุคคลทั้งหลายควรทราบ หรือบุคคลควรทราบเรื่องกรรม พระองค์ทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบวิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบคำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวนะ ท่านองค์ก็ต้องตัดเป็นเป็นตอนเป็นตอนเป็นเหตุแล้วก็บอกกล่าวนั้นนะมันมีอะไรอาศัยอะไรเป็นเหตุอะไร พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้ว ย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ นี่เจตนาละเป็นกรรมนะ ภิกษุทั้งหลายนิทานะสัมภาวะแห่งกรรม คือ เหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภาวะแห่งกรรมคือผัสสะ คือแดนเกิดของกรรมนั่นเอง กรรมมันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะดีจะชั่วหรือกลางๆก็เกิดจากผัสสะ นะผัสสะคือการกระทบนี่เองใช่ไหม ภิกษุทั้งหลายเวมัตตตาแห่งกรรม ทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายกรรมที่สัตว์ทำให้สัตว์ เสวยเวทนาในนรกมีอยู่กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเวทนาในกำเนิด เดรัจฉานมีอยู่กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยในมนุษย์โลกมีอยู่กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเท เวทนาในเทวโลกมีอยู่ภิกษุทั้งหลาย นี้เรา กล่าวว่าเวมัตตตาแห่งกรรมนะ เวมัตตตาแห่งกรรมเป็นอย่างนี้ก็แยกสัตว์ สัตว์ก็คือมนุษย์เราด้วยนะฮะ มันมีอยู่นะ มนุษย์พระองค์ก็ทรงกล่าวตรัสมาถึงเรื่องสัตว์นะเมืองสัตว์นรกใช่ไหมสัตว์เดรัจฉาน เปรตวิสัยมนุษย์สโลกและก็เทวโลกนะ มีอยู่ห้าภพด้วยกันนะมีอยู่นะ ภิกษุทั้งหลายวิบากแห่งกรรม คือผลแห่งการกระทำ ทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายมีสามอย่างคือ วิบาก ในทิฏฐธรรมคือให้ผลทันควันเมื่อวานได้กล่าวไป วิบาก ในอุปชะคือให้ ให้ผลในเวลาต่อมา วิบากในอปรปริยายะคือให้ผลในเวลาต่อๆมาอีก ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลายนะวิบากมันเป็นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายกรรมนิโรธ ความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ความดับแห่งกรรมทั้งหลายย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะนะก็ดับผัสสะก็กรรมทั้งหลายก็ดับ ภิกษุทั้งหลายกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายอริยะอัฏฐังคิกมรรค คือ มรรคแปดนั่นเองนี้นั่นเองคือกรรม มนิโรธคามิกรรมนิโรธ คามินีปฏิปทา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดจาชอบสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ย่อมรู้ชัดซึ่ง นิทานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ย่อมรู้ชัดซึ่งเวมัตตตาแห่งกรรมอย่างนี้ ย่อมรู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ย่อมรู้ชัดซึ่งนิโรธแห่งกรรมอย่างนี้ ย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้อริยสาวก นั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม อริยะก็แปลว่าผู้ประเสริฐสาวกแปลผู้ฟังรวมถึงญาติโยมด้วย การฟังธรรมะเข้าใจมันเจาะแทงกิเลสนะ ในเรื่องนี้แหละพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเนี่ยกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรม นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเวมัตตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบวิบากแห่งกรรม ก็เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เอาเราเข้าใจละนะกรรม พุทธเจ้าทรงมุ่งไปที่เจตนา เห็นไหมถ้าเจตนาแล้ว ก็จะทำเลยกรรมเกิดจาก กายวาจาไปจนถึงใจหรือย้อนเอาจากใจมาจะถึงวาจาถึงวาจาและถึงกายอย่างเงี้ย ก็มีเท่านี้เอง ไม่มีหรอกคนไปซื้อ ขนมซื้อรองเท้าซื้อรถยนต์หรือว่า นั่งดูหนัง หรือว่าไปตีหัวเขาแบบไม่เจตนาเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอก นะ ก็ ไปซื้อรถยนต์ก็มีเจตนาจะไปซื้อเลยใช่ไหมหรือเจตนาจะลักของเขานะจ้องมองแล้วก็พอเขาเผลอก็หยิบเอา มันเจตนาแล้วจิตจิตมันคิดแล้วพระเจ้าทรงตรัสว่า เจตนานั่นแหละเป็นกรรม แล้วผัสสะคือการก็เมื่อคิดแล้วก็ทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็เกิดเป็นผัสสะ นะผัสสะเป็นที่เกิดของกรรม เรารู้แล้วกรรมคือใคร กรรมไม่ใช่ของเราบุคคลเราเขาแต่กรรมเป็นเจตนาเห็นไหม เจตนาพระเจ้าก็อธิบายต่อไปว่าจิตก็ใช่มโนก็ใช่วิญญาณก็ใช่ นะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเจตนานี่แหละเป็นกรรม นั้นแสดงว่ากรรมทั้งหลายเกิดจากใจ กรรมคือใจกรรมคือใจ เราก็กลับดูก่อนนะเจตนาเนี่ยเป็นกรรม กรรมเป็นเจตนาเนี่ยมีถ้าไม่เจตนาก็ไม่เป็นกรรมใช่ไหม ทีนี้เมื่อ มันเกิดเป็นกรรมอยู่มันยังไม่ดีไม่ชั่วนะ ถ้าหากว่ามันเริ่มทำในสิ่งที่ไม่ดีก็เรียกว่าเจตนาในทางชั่ว ถ้าไปทำดีก็เจตนาทางความดีเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นกรรมเห็นไหม แล้วก็ นิทานะสัมภวะแปลว่าแดนเกิด เหตุที่มันจะเกิดเป็นกรรมก็เกิดจากผัสสะ ผัสสะนี่พอกระทบปุ๊บกับ ไม่ว่าจะมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจ มันก็ ทำกรรมนั่นแน่นอนนะ นั่นพุทธเจ้าว่าไม่มีสมณพราหมณ์ที่ไหนหรอก ที่ทำกรรมแล้วไม่เกิดจากผัสสะ ผัสสะกระทบแล้วก็ทำกรรม เงี้ย ทีนี้เมื่อทำกรรมแล้วกรรมก็ให้ผลไปต่างๆเรียกว่าเวมัตตตาแห่งกรรม ให้เป็นสัตว์นรกบ้างสัตว์นรกก็ได้ถูกจองจำด้วยนรกขุมต่างๆ ได้ สัตว์นรกแล้วก็ได้ไปไหน ไปสัตว์เดรัจฉาน กำเนิดสัตว์เดรัจฉานช้างม้าวัวควายแพะเป็ดไก่อะไรนั่นแหละ แล้วก็ไปจนถึง เปรตวิสัยเปรตวิสัยนี่แหละที่ ขอส่วนบุญญาติกินนะ ญาติต้องอุทิศส่วนบุญให้ถึงจะได้กินนะเรียกว่าเปตพีนะ แล้วก็ไปถึง มนุษย์แล้วกันเนี่ย เกิดเป็นมนุษย์ก็มีอยู่นะแล้วก็ไปจนถึงเทวโลกเป็นเทวดาก็มีอยู่ มีห้าภพภูมินี่แหละ อันเนี้ยกรรมก็จำแนกสัตว์ให้ไป ทั้งห้าภพนี้เอง ทำดีก็ได้เทวดาได้มนุษย์ทำไม่ดีก็ได้นั่นแหละ เปรตวิสัยนรกสัตว์เดรัจฉานนรกเป็นต้นอย่างเงี้ย ก็จำแนกเหมาะสมนะ แล้ววิบากแห่งกรรมกระทำทั้งหลายเมื่อวานได้กล่าวแล้วเราพูดเสมอว่ากรรมตามสนองตามสนองก็ผู้เจ้ามีตั้งสามวาระนะ บางอย่างให้ผลทันควันเลย บางอย่างให้ผลในเวลาต่อๆมาบางอย่างให้ผลในเวลาต่อๆไปอีก นะอันนี้ได้อธิบายไปแล้วเมื่อวานนี้อุปมาเหมือนเหมือนเกลือเหมือนอะไรอื่นที่ผู้องค์ทรงยกตัวอย่างแล้ว กรรมนิโรธการดับเนี่ย กรรมมีการดับนะ พระเจ้าว่าการดับกรรมก็คือดับผัสสะนั่นเอง นะดับผัสสะก็คือดับกรรม ดับอะไรอีกพระองค์ทรงตรัสว่ากัมมานิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมก็คือเรื่องมรรคแปดนั่นเลย นะ คราวนี้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะย้อนนึกถึงที่ได้กล่าวเมื่อวานว่ากรรมไม่ใช่ของใคร พระองค์ทรงตรัสว่ากรรมเป็นผัสสะกรรมเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เรากลับมาศึกษาในตอนนี้กัน ผัสสะมันอยู่ตรงไหน ญาติโยมทั้งหลายเป็นนักเรียนนะญาติโยมฟังธรรมมา กับอาตมามาหลายปีแล้วนะเราไปดูว่าผัสสะมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมอย่างไรนะ พระเจ้าทรงตรัสว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย อวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยนะก็เกิดสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงเกิดวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเห็นไหมผัสสะตัวนี้อยู่ในขั้นตอนไหนเนี่ยเกิดจากสลายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นตัวเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อปุ๊บก็เกิดผัสสะเห็นไหมผัสสะคือการกระทบนะ พอผัสสะกระทบแล้วก็เกิดเวทนาคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆเห็นไหม พอเกิดเวทนาปุ๊บจะส่งไปหาตัณหาคือความอยากความ พอเกิดเป็นความอยากแล้วก็เกิดเป็นความยึดเห็นไหมพอเกิดเป็นความยึดแล้วก็เกิดเป็นภพเป็นชาติ พอเกิดเป็นภพแล้วก็มีชาติพอมีชาติแล้วแก่เจ็บตายก็จะมี อันนี้คือเรื่องของคำว่าปฏิจจสมุปบาทธรรม เป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น เพื่อให้เราเห็นที่มาของกรรมว่าไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากการที่ เรามีขันธ์ทั้งห้า มีวิญญาณกับนามรูปนี่แหละมาจับมือกันก็เกิดเป็นขันธ์ ขันธ์ทั้งห้าส่วนหนึ่งเป็นรูปส่วนหนึ่งเป็นนาม แล้วก็มาเกิดเป็น สร้างตาสร้างหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจแล้วก็เกิดมาเป็นผัสสะ ซึ่งเป็นที่เกิดของกรรม กรรมจะเกิดก็เกิดหกทางนี่แหละเห็นไหมฮะ อันนี้ให้โยมเข้าใจ อันในหลักของพุทธศาสนาสอนให้รู้ที่มาของกรรมเลยรู้เหตุของกรรมเลย รู้กรรมให้ผลต่างๆรู้วิบากของกรรมรู้การดับของกรรมแสดงว่ากรรมก็ดับได้ วิธีดับกรรมของพระเจ้าก็คือดับผัสสะ เนี่ยเราจะดับผัสสะยังไง ไม่อยากเห็นตาซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิด ทำพอใจไม่พอใจก็หลับตาใช่ไหมแต่โยมหลับตาก็มีความคิดอีกก็เรียกมีตาใน ทำยังไงไม่ให้ความคิดทางตาในเกิดขึ้นในเรื่อง ความรู้สึกนึกคิดไปเรื่องของผู้อื่นพระเจ้าก็ให้มานึกถึงลมหายใจเข้าหายใจออกใช่ไหมฮะ ก็เรียกว่าใช้กายล้างกายใช้จิตล้างจิตนั่นเองอย่างเงี้ย หวังว่าท่านทั้งหลายคงเข้าใจละ ที่พูดว่ากรรมไม่ใช่ของใครไม่ใช่เราทำไม่ใช่คนอื่นทำไม่ใช่เราทำและก็คนอื่นทำด้วยหรือกรรมเกิดลอยๆแต่พระเจ้าว่าทั้งสี่อย่างนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดอยู่แต่กรรมแท้จริงเกิดจาก ผัสสะกรรมแท้จริงเรียกว่าเจตนาเป็นกรรม กรรมนั้นเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นกรรมที่อาศัยกาลการเกิดขึ้นใครกล่าวอย่างนี้เรียกว่ากล่าวถูกต้อง อันนี้เข้าใจถูกต้องเห็นไหมฮะ นั้นเราทั้งหลายก็เริ่มศึกษาเรื่องอย่างนี้เจาะลึกเข้าไป แล้วพระองค์ก็ทรงสอนต่อไปว่ากรรมที่เป็นนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเป็นกรรมที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม อันนี้เราก็ต้องใช้เครื่องมือละ พระเจ้าก็สอนให้ใช้เครื่องมืออะไรอย่างเช่น สัมมาทิฏฐิเห็นไหมพระเจ้าก็ทรงสอนเรื่องมรรคแปดเลย สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบเห็นไหม เห็นยังไงเห็นชอบอย่างเงี้ย เราก็กลับไปดูว่าในเรื่องของสัมมาทิฏฐิมันมีอะไรบ้างเห็นชอบ พระเจ้าทรงตรัสว่าเห็นอริยสัจสี่คือเห็นเรื่องทุกข์ เห็นเรื่องสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ เห็นนิโรธคือการดับของทุกข์และเห็นนิโรธคามินีปฏิปทาการดับไม่เหลือของทุกข์สัมมาทิฏฐิก็คือการเห็นอริยสัจสี่นั่นเอง ถ้าเข้าใจอริยสัจสี่จะเป็นสัมมาทิฏฐิ คือเห็นทุกข์เนี่ย ได้กล่าวไปหลายตอนมากอย่างเช่นญาติโยมทั้งหลายเห็นคนเกิดมาแล้ว นะก็เกิดเป็นความทุกข์แล้ว เพราะอะไรเพราะเมื่อเราเห็นเด็กเกิดมาใหม่เนี่ยเด็กก็ได้รับความทุกข์ร้องไห้ใช่ไหม แต่ยังทุกข์ไม่พออีกไหนจะทุกข์ที่เผชิญกับโลกความหิวความกระหายความอะไร ความแก่ความเจ็บความตายอีกมากมายเลยของทุกข์ของเด็กเห็นไหมฮะ สมัยเจ้าชายก่อนที่จะเสด็จออกบวชก็ไปเห็นตัวนี้แหละ พระราชโอรสประสูตินะคือพระโอรสของพระองค์นั่นแหละ ราชบุรุษก็ไปกราบทูลว่าบัดนี้ขอให้พระองค์เสด็จกลับวังด่วนพระเจ้าข้าพระราชโอรส พระมเหสีประสูติพระราชโอรสแล้วนะ พระองค์ก็ทรงอุทานว่าราหุโรชาโตหรือราหุลังชาตัง ราหุโรชาโตเนี่ยแปลว่าบ่วงเกิดแล้วเห็นไหม บ่วงมัดเกิดแล้วเนี่ยบ่วงมัดอันนี้แหละ มนุษย์ทั้งหลายออกไม่ได้หรอก พระเจ้าทรงตรัสว่าเชือกที่มัดด้วยโซ่ด้วยตวนด้วยข้องขัง แข็งแรงขนาดไหนโอกาสออกมาก็มีอยู่ แต่เชือกคือที่มัดแล้วไม่แน่นเนี่ยบุตรภรรยาทรัพย์สินเงินทองความรัก ใคร่ในตุ้มหูแก้วแหวนเนี่ย พระเจ้าว่าดิ้นไม่หลุดเลยเห็นไหมบุตรนี่ก็ มัดแล้วโอ้ไปไหนก็ลูกเราลูกเราเนื่องถึงลูกใช่ไหม เห็นไหมฮะ พระองค์ทรงตรัสมัดที่คอเลยเห็นไหม เห็นอย่างนี้นะเห็นการเกิดปุ๊บโอ้ทุกข์เกิดขึ้นแล้วเห็นการเกิดเป็นทุกข์ การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์การพลาดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ว่าโดยย่อแล้วสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นความทุกข์ เห็นอริยสัจสี่อย่างนี้นะ คราวนี้เห็นเหตุแห่งทุกข์ล่ะ พุทธเจ้าทรงตรัสว่าตัวตัณหานั่นแหละเป็นเหตุแห่งทุกข์ โยมมีบุตรก็ทุกคนก็อยากมีลูกมีบุตรนะถึงจะไม่อยากมีบุตรแต่โยมทำเหตุให้มันมีบุตรมันก็มีบุตรนั่นแหละ ก็เพราะตัณหานั่นเองคือความอยาก อยากในภพอยากในอยากในกามอยากในภพอยากออกไปจากภพมันเป็นตัณหานั่นแหละ เห็นไหม พอมันเกิด ตัณหาแล้ว ตัวนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่ามันก็เป็นเหตุแห่งการเกิดเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายที่ตามมา พูดง่ายๆก็คือตัณหานั่นแหละเป็นเหตุของความทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลตัณหามันคืออะไร พระองค์ทรงตรัสว่าความรักความพอใจความเพลิน นะ ความรักความพอใจความเพลิน ในไหนในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะอันนี้แหละพระองค์ทรงเรียกว่าตัณหาคือความอยากเห็นไหม ไม่มีใครอยากเกินนี้เราก็อยากเท่านี้แหละนะเรียกว่าตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์ คราวนี้ทำไงจะดับล่ะ ดับตัณหาพุทธเจ้าก็ ดับละเสียซึ่งความรักความอาลัยความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในโผฏฐัพพะอันนั้นพระองค์ก็ทรงเรียกว่าดับเสียซึ่งตัณหา เรียกว่านิโรธเห็นไหมฮะ คราวนี้กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาทำให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมก็คือมรรคมีองค์แปดที่กล่าวมาเลยอันนี้คือพูดถึงข้อที่หนึ่งเห็นอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ คราวนี้ช้อยต่อมาคือสัมมาสังกัปปะ ทำยังไงที่จะดำริชอบ พระเจ้าว่าดำริออกบวชเห็นไหม ดำริไม่พยาบาทดำริไม่คิดเบียดเบียนอันนี้เป็นสัมมาสังกัปปะดำริชอบ ญาติโยมทั้งหลายเหมือนกันคนบางคนก็ดำริอยากจะบวชแต่บวชไม่ได้ถูกเครื่องมัดมัดด้วยบุตรมัดด้วยภรรยามัดด้วยทรัพย์สินมัดด้วยหนี้อย่างนี้ก็มี หรือมัดด้วยความพอใจที่อยากจะอยู่บ้านของตัวเองอย่างเงี้ย ก็ดำริ